คุณมิสกิ จะดีเหรอ มาอยู่ที่แบบนี้
ไม่รู้สิ ต่อให้ดูใกล้ๆ ก็ไม่มีความหมายอยู่ดี แล้วเธอล่ะ ไม่เป็นไรเหรอ
อ๋อ ไม่รู้สิ เธอวาดรูปอยู่เหรอ คือว่านะ ก่อนหน้านี้จำได้ไหม เจอกันในลิฟต์ไง เธอออกไปตอนชั้น บี สอง
น่าจะเคย เจอละมั้ง
ตอนนั้นเธอไปทำอะไรที่ชั้น บี สอง เหรอ บอกว่าจะไปส่งของใช่ไหม
จะถามมากไปไหม ฉันไม่ชอบ
เออเออขอโทษ ไม่ได้จะคาดคั้นให้ตอบให้ได้หรอกนะ แค่ เออ
วันนั้นน่ะ มีเรื่องน่าเศร้าเกิดขึ้นน่ะ คนในห้องไม่มีใครบอกอะไรเลยเหรอ
เอ๊ะ อะไรเหรอ
ชื่อเธอเชื่อมโยงกับความตายอยู่ แถมไม่ใช่ความตายธรรมดาด้วย เป็นที่ที่อยู่ใกล้กับความตายมากที่สุด ใกล้ยิ่งกว่าห้องอื่น ใกล้มาก
ใกล้กับความตายเหรอ
เดี๋ยวก็ได้รู้เอง อย่าเข้ามาใกล้ฉันจะดีกว่า แล้วก็ อย่ามาชวนคุยอีกเลยดีกว่า ลาก่อน ซาคากิบาระคุง
เข้ากับเพื่อนๆในห้องได้ดีไหมจ๊ะ
ก็ มั้งครับ
มีอะไรอย่างนั้นเหรอ
เปล่าครับ ไม่มีอะไร